ไก่อบเกลือค่ะ มื้อนี้สิกินข้าวกับไก่อบเกลือนี่ ใส่หม้อแรงดันอบ เหลืองงามเนาะ หมักก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ซีอิ๊ว น้ำตาลนิดหนึ่งเท่านั้นล่ะค่ะ นี่ค่ะ รสดีหน่อยหนึ่งบ่ตั๋วดอกค่ะ อุ้ย ส้มตำหมูยอตกครกบัดนี้ พุ้นน่ะ แซ่บๆ เอาเป็นกะละมังโลด มันจั่งแซ่บ กะละมัง ตำไทยบ่พี่
บ่
อ๋อ ตำปลาร้าเฮาเนาะค่ะ ใส่มะกอกนำตัวนี้ โอ้ย ตำเป็นกะละมัง นี่ค่ะ ไก่ ข้าวเหนียวซื้อเพิ่นค่ะมื้อนี้ นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว สี่ห่อ ห่อละ 5 บาทก็ห่อใหญ่ใหญ่อยู่ดอก มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันค่ะ นี่ค่ะ กินแล้วก็สิออกทุ่งนาตัวมื้อนี้ ไปหาก่นอีปูเนาะ หาก่นอีปู มาอ่อมหอยหมู่นั่นค่ะ ได้หยังก็เอาค่ะ มาเที่ยวบ้านต่างจังหวัด ก็สิลงไฮ่ลงนาลองเบิ่ง เห็นเพิ่นไปก่นได้เนาะค่ะ ยายลีก็สิลองเบิ่ง แดดฮ้อนๆ สิถ่ายคลิปไหวบ่น้อ สิเอาคลิปมาฝากจ้ะ แต่ว่าสิลองท้อง กินข้าวงายก่อนค่ะมื้อนี้ จั่งสิลงหาอีปู นี่ค่ะ ได้ข้าวงายกันหรือยังน้อ มาเด้อค่ะ มากินกับยายลี แต่ว่ายายลีบ่ได้เฮ็ดเองดอก พี่สาวเพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นว่ากินง่ายๆ ก่อนเพิ่นนะ มีปีกไก่ เอาไปอบเพิ่นว่า มีหมูยอในตู้เย็น เอามาซั่วใส่ตำบักหุ่งคักๆ พุ้น แซ่บๆ ข้าวเหนียวมันบ่ได้วางแผนล่วงหน้าเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดข้าวเหนียว ซื้อเพิ่นก็ โอ้ มึง ยายสิเอามาให้ชม พุ้นน่ะ 5 บาทก็อิ่ม ข้าวเหนียวก็ได้ คันยายลีอิ่มอยู่เด้นี่ 5 บาท ข้าวก็ข้าวเหนียวใหม่ดอกค่ะ หอมหอม นิ่ม บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง เอาจัก 3 นาทีเนาะค่ะ พอได้งานส่งพี่ยู สิพาไปทุ่งนามื้อนี้ ลองท้องซะก่อน คันได้อีปูมื้อแลงสิอ่อมบ่ อ่อมใส่ผักหอมเนาะค่ะ ใส่ผักกระจ้อน ดอกกวางตุ้ง แซ่บเด้ล่ะ มาบ้านนานๆ หาอาหารบ้านๆ เฮากินก่อน กินแต่อาหารภาคกลางหลายมันอ้วนเนาะค่ะ ยายก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่มาชมคลิปให้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ